สิงคโปร์
สิงคโปร์โอเคโอเค
ไปมานาง skin นางเต็มกว่าแล้ว เต็มกว่าเขาอะ มีตี้หนึ่งนะ
โอเค
มันลงไหน
หมดไปตีหนึ่ง ออกเทนเจ็บ ยิงมันไม่โดนแล้ว
มึงหายไปไหนเนี่ย
นี่ไง วิ่งอยู่
แล้วใครอีก เธอ finish มันดิ
ไปแจมไปแจมไปแจมดูทรงแล้วน่าจะไปแจม
นี่เราไม่ใช้คำว่าแจใช้คำว่าเสือก
<laughs> แจมมันดูดีไปเหรอ
ใช่ ต้องไปเสือก อุ้ยนั่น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 โอ้บนหลังคาก็มีเหี้ยเยอะสัตว์เธอมาดักขวามือไหม
มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว บินมาด้วยคนหนึ่ง ข้างล่างนี้ตัว
เธอเอาตัวล่างซ้าย
เฮ้ย ชิดตัวหนึ่งชิดตัวหนึ่ง
เอาตัวที่อยู่ชิดล้มชิดล้มชิดล้ม
สวยสวยสวยเขาต้องฮิว ตรงนี้ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หมด
สวย
นี่นี่นี่
มี
ไอ้เหี้ย impostor ล้มหนึ่งตัวนั้นล้มแล้วตัว Wingman ล้ม
สวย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 
เธอเขาฮิว
ไปฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยเพื่อนดูให้อยู่
เหี้ยของก็ไม่มี เธอสลับเกาะยัง หมด
ตายตายตาย
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
ไอสัตว์ใจเย็นเด้อ เอาอีนี่ก่อนเลย
ก็มีเชี่ยข้างหลังก็มีเธอมาลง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 มา เฮ้ย
โอ้ย fuck เธอบินหนีบินหนี
ไม่ได้อ่ะ
โอ้ยคุย
อยู่ตรงกลางอีกแล้ว
เยอะเฮียเฮ
ว่าจะให้ลงมาข้างล่างแล้ววิ่งหนีแต่ก็คงไม่รอดนะอยู่ใกล้ขนาดนี้
ีย อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างล่างนะ
เฮ้ยเอ้า
อะไรอ้วน
มี ก่อแตก
ฮะ
ก่อแตกก่อแตกอยู่มันอยู่ที่บอลลูน มันบินไปนู่นแล้วเห็นปะ
โอ้อ่ะฮะเห็น
ข้างหลังข้างหลัง ก่อแตกมาแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยแม่งเดินมาปะหน้ากันเพื่อขึ้นบอลลูนพร้อมกันน่ะ
<laughs> ตรงนู้นก็มี
เอ้า มันขึ้นบอลลูนอีกรอบนึงเฮ้ยเหี้ย
มันขึ้นมารูหนึ่งรอบ <laughs>
Master of Balloon
ไล่ล่า แม่งไปบอลลูนอีกแล้ว <laughs>
<laughs> สงสัยมึงบรรลุรอบแมปเลยปะเนี่ย
สู้กับเพื่อนก่อนสู้กับเพื่อนก่อน โอ้ยภาษาอังกฤษพีท <laughs> อุ้ยมันมีคนอยู่กับเขา มันมีคน <laughs> สลิงขึ้นไป <laughs> เกมพี่อะไรเนี่ย
เหี้ยไม่สวนทางกัน
ไม่เจอคนเลย
ไอสัตว์
สลิงอย่างเดียวแต่มันคนเดียวนะไอตัวเนี้ย มันฮู้ฮา มาเร็วเอามันเอามัน จ้าเอ๋
อ้าว
จ้าเอ๋พี่ไปไหน
คนข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
มันมีคนอีกนะ
สลิงสลิงลงมาเอ้ามันโดนตดเพื่อนกูวางไว้ตอนไหนเนี่ย
<laughs>
ข้างบน
เฮ้ยข้างบนอีก ก็แตก
ตาย
ตาย เขาเกิดอะไรเฮ้ยอะไรอีกอ่ะ
ไม่อันตีตัวเก่าตัวเก่า เฮ้ยไม่ใช่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ต้องรู้ของก่อนไม่มีกระสุน
เอาเลยเอาเลย
ดูให้หน่อยว่ามันจะขึ้นมาไหม
มันมีคนดูนขึ้นมา ตดเพื่อนแม่งอย่างดีลงไปแล้วลงไปแล้ว
อีสัตว์
มันขึ้นมามันต้องหนีอ่ะ
ขึ้นมาเจอตดต้องหนีเลย
เออ ได้ละได้ละ
บินไหม
เฮ้ยมีคนมา เอามันทีเอามันที
ล้มล้มล้ม
จ้าจ้าจ้า เพื่อนบอกจ้าจ้าจ้า
สลับเกราะได้นะครับมันบอกงี้ปะ
<laughs>
เดี๋ยวเขาแปลให้ เขาเชี่ยวชาญ
โอเค เหมือนแถวเนี้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยมีจริงด้วยนี่ไง ด้านบนนี่ เตียบซุ่ม
อ้าวคุณยิงคืนบ้างอะ บินไหมบินไหม
ไปบิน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 
ไปแล้วเด้อ bye bye ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปนู่นไปนู่นโอ้โห
โอ้
สัตว์อย่างกับป้อมปืน
โอ้
มาดิมาดิ
ยิงไม่โดนดูคานอีพาส รูรูแล้ว
ยินไปฝั่งนู่นเอ้าชี้ เอ้า เขาหล่น
เอ้า
ชิบหาย ตรงนี้
เจอคน
เฮ้ย
โคตรสวย แรกมันบินไม่ได้เว้ยตอนอยู่หลังหินนะไม่บินไม่ได้
กูมองมึงเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนคนเดิม นะ
เลอ
<laughs>
สิงคโปร์ ตอนสิงคโปร์ก็มา สิงคโปร์
Singapore. Oh, okay, okay.
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนแล้ว
อ้าวโดนตด
อ้าวโดนตดเพื่อนกู
อ้าวอีนี่บนหลังคาบนหลังคา ตรงนั้นก็มี
เฮ้ยตรงคนอื่นยิงลงข้างล่างอยู่นี่อยู่นี่เอานี่ ก็แตกทีบ
ถีบไว้ถีบไว้ถีบอีกรอบนึง ล้ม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 
เอาสวย เจ็บสวย
มีบินนะ
เฮ้ยเหมือนมีคน
มีตดเพื่อนอยู่
เฮ้ย
นี่เหรอ
อีโลอี
อีเซีย
แลมเพจแลมพาด ชิดชิดชิด ยิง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 สวยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทีแล้วโอ้โห ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนมาสดละ ระเบิดระเบิดหนีก่อนหนีก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรระเบิดไกลระเบิดไกล
เฮ้ยมีชาร์จชาร์จชาร์จข้างหลังข้างหลัง ให้เขาล้มอีกรอบ มันชาร์จทางเดิมเธอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กันไว้กันไว้กันไว้เธอเปิดอันนั้นไว้
หมดเลยโดนตด
โดนตดเพื่อน
มีเหมือนจะมีอีกแล้ววะ
อีดอกใจเย็น ให้กูได้ฮิวก่อน อย่าขี้โกงให้ได้ฮิวก่อน
สลับเกาะแป๊บ ติดตามเพื่อนไป
เย็ดแค่มาแล้ว เฮ้ยของใครอ่ะเธอเหรอ
ของเรา
เฮ้ยเพื่อน
ในบ้านไม่มีคนละเพื่อน
เราเข้าบ้านไม่ได้อ่ะเพื่อน
เฮ้ยเธอตรงมุมตรงเขาเลยตรงเขาเลยเร็ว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 อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เฮ้ย ใครวางฮีทชิลด้านนอก
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่ กันนอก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 
ดักไว้ดักไว้ ลูฮามันลูฮา
ฮูฮา
กอแตกกอแตกหัวกอแตกหัวจะตาย
เขาฮิว
ปาระเบิดเข้าไปในบ้าน
ก็แตกตัว
ชูเพื่อนอยู่ชูเพื่อนอยู่
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวให้เพื่อนปาตด
ฮูฮาฮูฮาจะตายฮูฮาจะตาย
เอ้ยหัวล้ม
หลังยิงหลังยิง
โอ้ปืน
สวย อีหมออีหมออีหมอ
หมอก็แตกหมอจะล้มหมอจะล้ม61
ก็แตกตัวนึง
เขาชาร์จ ระวังโดนเสือก
น็อกตัวหนึ่ง หมอมจะชุบเพื่อน
แย่มาก
เอาซ้ายก่อน
เห็น
อ๋อหมอน็อกหมอน็อกไอตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บสวย
ไอ้เหี้ย
เทรดก่อนเลย
เฮ้ยมันดันมันดันมันดัน
เฮ้ยชิวซ้าย ก็แตกตัว เขาเน็ต เหมือนมีคนอยู่ขวาเลยเมื่อกี้ ถอยมาถอยมา
เฮ้ยมีคนลงมา
เอาเร็วเร็วเร็วเลย น็อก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 
เขาซ้ำเลย ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่ก่อน
เฮ้ยเขาโดนหลัง เปลี่ยนเกาะ เธอขึ้นด้านบนกับเขาหน่อยเธอขึ้นมาด้านบนกับเขา
เพื่อน เออได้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 
เกาะจะแตก เขาเน็ต เขาไปเก็บแบนเนอร์เพื่อน อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ซ้ายมันเข้าไม่ได้ติด มันชาร์จชิว มันชาร์จเยอะเลย แต่แป๊บนึง ออกมากลับมากลับมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาเฟดไม่ได้ sorry มัน What? I got cary.